หน้าสุดหล่อ น้องสุดหล่อ อ้าวจับมือก่อนจับมือ จับมือนะครับจับมือให้แม่จับมือก่อน อ่ะขอมือก่อนขอมือขออ่ะเออเก่งเก่งแล้ว อ่ะ ขอมือขอขอก่อนขอมือก่อน อ่าเก่งครับเก่งจังเลย ขอมือ ขอมือก่อนขอมืออ่ะ <laughs> ท่านี้ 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 อ่ะ ท่านี้ ทำไงก่อนเออแหมเราเก่งจังเลยลูก เก่งที่สุดเลยลูกหมา ลูกหมาเนี่ย ไอ้ลูกหมาเนี่ยอืม บอกพอพี่เกียร์ลูกครับ ผมรอขอมือได้ไหมครับ ขอ เอฟ ซี หอมน่ารักไหมครับ มือ อ่าไอ้ข้างนี้ไม่ขยับเลยนะเราอ่ะฮะ ข้างนี้ลุกไหมข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้อัพ อ่า <laughs> ค่ะ อืม ทำไงก่อน ครับครับเก่งจังเลยลูกเก่งมากเลยอีนะ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อ่ะ ทำไงก่อนขอมือก่อนขอขอแม่ก่อน ขอก่อนขอ ขอมือให้แม่ก่อนเก่งครับอ่ะเก่ง
อันนี้กาแฟไม่มีพี่แป้ง้
โอ ยอ่ะแค่นี้พอก่อนนะครับ
แป้ง
อืม